สวัสดีทุกคนมีรหัส มีพาแนลไปแจกไปเซตรหัสทุกคน ตอนนี้ก็เก่าตัวเดิมทุกคนปลอดภัยแน่นอนได้เฉพาะแค่ PC ทุกคน รอนะครับผมเปิดละตัวแรกคือลากหัวคม ดูดหัวนะ ดูดอยู่ประมาณ 70% ไม่ได้ร้อยทุกคนเนี่ย อันนี้ลากนะมีเหลืองปะเนียน มันไม่ได้แดงแบบเวอร์ ตัวที่สองคือมอง ให้ทุกคนมาเปิดตัวที่สอง อย่าเปิดเยอะนะทุกคนตัวเนี้ย มายิงคมเลยต้องลากเนี่ยไม่ลากก็ไม่โดนคนวิ่งคือมันไม่ได้ล็อกเหมือนโปรอะ ถ้าโปรมันจะเวอร์เกิน เห็นป่ะทุกคนลากกันนิดเดียว วิธีสอนผม ทำไปแล้วในอีกคลิปแล้วก็ผมไปสอนเพิ่มที่ดิสทุกคน ตัวโหลดได้ดิสขอทุกคนกดเข้าไปจะเห็นคำว่าแจกพาแนลเลย ตัวที่สองคือ AW สับเร็วนะตัวเนี้ย รอทุกคน รอจนแบบ FPS ปกติอ่ะ ลืมบอกไปทุกคนBlueStacks ต้องเป็น32บิตนะวิธีโหลด32บิตมีสอน ผมทำไปแล้ว รอแป๊บนึงทุกคน ซื้อปืนแบบ มันจะแบบ สับเร็วตัวเนี้ย เปิดหมดได้นะครับผมตอนนี้ล็อก แป๊บนึงทุกคนต้องรอ FPS เหมือนเดิม ถ้า FPS ไม่ปกติแต่ว่ามันไม่ติดนะทุกคน ต้องรอแบบมันกระตุกอ่ะ นี่ปกติละ นี่ทุกคน สับได้ยาวๆทุกคน เนี่ย ตัวนี้ล็อกนะทุกคนนะล็อกตัวไม่โดนแน่นอนทุกคนการแบนร้อย สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับผมเข้าไปในดิสเดี๋ยวผมสอนสดเลย ถ้าผมว่างนะ แล้วก็รหัสเข้า panel นะทุกคนดูคลิปให้จบนะไม่บอกว่าตรงไหนแต่อยู่ในคลิป อันนี้เล่น C4 เนี่ยจบเกม แป๊บเดียวทุกคนสับ AW อะ แล้วก็ลากหัว ผมไม่ค่อยแนะนำให้ลากหัวเท่าไหร่นะแนะนำเล่น AW ดีกว่า เนี่ยป่ะ อันนี้มันก็ไม่ได้เวอร์ทุกคนแค่มองแล้วก็ W ล็อกแล้วก็ลากหัวคม คือบางคนที่เขาเล่นแบบ เวอร์นะมันโปรละ มันจะไม่เหมือนโปรนะ แล้วก็ panel มือถือผม test อยู่มันยังไม่ได้เนาะ เนี่ยสับ ยิงนานแล้วเปลี่ยนปืนดีกว่าเดี๋ยวผมจะปืนลูดดูทุกคนถ้าเล่นที่สี่ปืนลูดเนี่ย ถ้าระยะไกลเกินมันก็ไม่ล็อกเลยคนเพราะมันเก็บความเนียนไว้ เนี่ยระยะเนี่ยถ้าเล่นไฮไลท์อ่ะ โกงยังไงก็โกงไฮไลท์ เห็นปะอันนี้ DPI ผมสูงแล้วก็เมาส์ จะพังละสั่งใหม่อยู่ คือมันลากอ่ะ ถ้าเล่นธรรมดายังไงก็โกงเหมือนเดิมอะแต่กันแบน100%แน่นอน โอเคครับผมไปแล้วฮะติดตรงไหนก็เข้ามาถามได้ที่ Discord เลยทุกคน รหัสผมขึ้นให้แล้วครับผม